ทีนี้คุณผู้ชมฮะตอนแรกที่หลายคนก็ดูอยู่ว่าแต่ว่ามันมีผู้เสียหายหรือยังล่ะจากกรณี Oppo กับกรณี Realme นะครับแอปก็คือแอป Fineasy กับสินเชื่อความสุขใช่ไหม
อืม ๆ
วันนี้มีแล้วฮะ
ค่ะ
ผู้เสียหายออกมาเล่าเลยฮะเขาไปใช้แอปสินเชื่อความสุข แล้วเสียไปเกือบล้าน
โอ้โฮ
จากเดิมนะตั้งใจจะกู้แค่ ห้าหมื่นแต่ปรากฏว่าถมไปเรื่อยๆกลายเป็น
อืม
เจ็ดแสนฮะโดยนางสาวเอนามสมมุติออกมาเล่าเลยนะครับบอกว่าจากการที่พยายามจะใช้แอปสินเชื่อความสุขเพื่อกู้เงินจากโทรศัพท์ Oppo ฮะเธอบอกว่าก็เห็น pop-up โฆษณาบ่อยๆอ่ะวันดีคืนดีต้องการใช้เงินก็เลยกดเข้าไปพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยประมาณปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้ว มันก็มีการบอกรายละเอียดหมดเลยต้องกดยอมรับอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วเธอบอกเลยว่าต้องให้ลงทะเบียนกรอกหมายเลขมือถือกรอกข้อมูลธนาคารที่จะเอาไว้รับเงินและถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชน
ค่ะ
เพื่อยืนยันตัวตนด้วยแล้วก็กดยืนยันนะครับให้สามารถเข้าถึงข้อมูลในมือถือได้อันนี้แหละมันจะสามารถเข้ามาแล้วก็ได้รูปได้ contact number ได้อะไรในโทรศัพท์คุณไปหมดเลย
อืม
นะครับและสุดท้ายนะครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ปรากฏว่ามีรายละเอียดขึ้นมาหมดเลยนะครับจากบริษัทเงินกู้ไม่ต่ำกว่าสิบเจ้านะฮะคือกลายเป็นว่าเครือข่ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยใน
อ้อ
ในแอปแอปเดียวเนี่ยมีเครือข่ายที่ปล่อยเงินกู้เนี่ยเต็มไปหมดแล้วไม่ใช่ว่าอยากได้เงิน ห้าหมื่น แล้วกู้
อืม
ห้าหมื่น นะ
อืม
มันจะหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ มีหักด้วย
สมมุติอยากได้ ห้าหมื่น คุณต้องกู้อย่างน้อย แปดหมื่น
อื
แบบนี้เป็นต้นแล้วไม่รวมดอกอีกดอกก็มหาโหดปรากฏเธอบอกกดไปกดกู้เงินไปสุดท้ายไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยปรากฏว่าเงินเข้าจริงๆแต่มีการระบุว่าคุณต้องใช้หนี้ภายในเจ็ดวัน
ม ค่ะ โอ้โฮ
นี่ฮะปรากฏว่ายังไม่ครบเจ็ดวันเลยผ่านไปแค่ห้าวันมีคนโทรมาทวงแล้วแล้วโทรมาทวงแบบหยาบๆคายๆด่าหยาบกดดันให้รีบใช้แล้วหลังจากนั้นไม่พอเริ่มมีเจ้าอื่นๆฮะซึ่งไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงนะว่าเธอเนี่ยต้องการเงินมาโปะหนี้
อืม ๆ เออ ๆ ๆ ๆ เออ
โทรมาเสนอเลยบอกว่าอ๋อยังยังได้เงินไม่ครบใช่ไหมยังจ่ายเงินหนี้ไม่ครบใช่ไหมกู้เพิ่มสิ
อืม
กู้เพิ่มแล้วก็จะได้เอาไปหมุนไง
ค่ะ
เธอก็งงเนี่ยช็อตนี้
อืมๆ
ปรากฏว่าอีกช็อตหนึ่งนะฮะเธอบอกว่าหลังจากที่มีการโทรมาวันที่ห้าใช่ไหมมีการยื่นข้อเสนอด้วยนะ
อืม
เธอบอกว่าเนี่ยเรารู้นะว่าเธออาจจะมีเงินไม่พอมาใช้หนี้
ค่ะ
เธอจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะ
อ้อ
และเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยอีกสองวันเธอก็มาจ่าย
ค่ะ
แต่ปรากฏมันมีเงื่อนไขฮะแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะถ้าอีกสองวันแล้วเธอยังไม่เอาที่เหลือมาจ่ายเนี่ยไอ้ที่เธอจ่ายไปครึ่งหนึ่งในห้าวันแรกเนี่ยขอยกว่าเป็นโมฆะนะ
อ๋อ ต้องยก
เขาตัดที่
นับหนึ่งใหม่เหรอ
น้ำหนึ่งใหม่
อ้าว
โอ้นี่มันทริกกี้แบบนี้นะครับเธอบอกว่ามันเหมือนเล่นสงครามประสาทอ่ะเพราะว่าสุดท้ายพอเธอไม่มีเงินมาจ่ายครบ
อืม ๆ
เอาเบอร์โทรศัพท์ของคนรู้จักเนี่ยโทรไปแกล้งบ้างโทรไปทวงบ้างโทรไปบอกว่าเธอค้ำประกันเงินกู้เธอนี่เสื่อมเสียชื่อเสียงเธอเนี่ยเสียหายหรือบางทีก็ใช้วิธีการส่งข้อความไปข่มขู่แคปภาพจาก Facebook หรือขู่จะว่าจะแฉบนโลกโซเชียลว่าเธอเนี่ยเป็นคนโกงชาวบ้านเขาเอาลองฟังเธอเล่าฮะ
ประนอมหนี้ไหม แต่ว่าตอนนั้นเรากำลังหาทางออกแล้ว
โทรไปตามคนอื่นที่อยู่ในเบอร์เราทั้งหมดโทรไปแล้วก็ มีสงครามประสาทโดยการแบบใช้คำไม่ดีส่งไลน์มาหาเราก๊อปปี้ภาพใน Facebook มาอะไรทุกอย่างทำยังไงก็ได้เป็นการขู่ถึงถึงสภาพจิตใจมันเราจิตใจแย่มากเราดิ่งแล้วก็ดาวมากๆจนเรารู้สึก ไม่ไหวแล้วที่จะต้องกลับไปเวียนวนแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่อยากอยู่และอยากแก้ปัญหาด้วยการที่เราเหมือนอยากจะฆ่าตัวตายเราเลยเชื่อว่าเวลาคนที่มันจนตรอกหรือว่าแบบหลังชนตึกมันมันแค่ไหนรู้สึกแย่ขนาดไหนเราแทบจะเลือกที่จะแบบ ไปยืนอยู่ที่บนตึกแล้วก็อยากที่จะแบบดิ่งตัวเองลงมาอะไรเงี้ย
มีสภาพจิตใจย่ำแย่ถึงขั้นยอมรับว่าคิดจะฆ่าตัวตายอ่ะเพราะมันไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะสุดท้ายเนี่ย
อืม ค่ะ
เลยต้องไปคุยกับคนใกล้ชิดไงญาติผู้ใหญ่เขาเลยยอมออกเงินให้ไปก่อน
อืม
แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ให้กับแอปนี้เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เธอก็ต้องทำงานเพื่อหาเงินมาใช้หนี้คนที่มาช่วยเหลือเธอนะครับเธอบอกว่าเคยไปปรึกษาตำรวจแต่ตำรวจก็เหมือนกับคือยังไม่ได้แจ้งความนะแค่ไปปรึกษาตำรวจว่าโอ้ยคุณไม่ใช่
ค่ะ
เคสแรกหรอกเขาก็เจอกันทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเตือนกันว่ามีคนที่เขาตกเป็นเหยื่อแบบนี้จากแอปกู้เงินจริงๆนะฮะ
ค่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นแอปที่จดทะเบียนอยู่ต่างประเทศเนี่ย คือเตือนไว้เลยนะคะว่าถ้าเป็นกรณีที่ถูกเรียกเก็บดอกเกินกว่ากำหนดเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนี่เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม